สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะพี่นุอยู่กับขนมที่ฮิตฮิตใน TikTok นะฮะซึ่งไปเดินตลาดนัดมาแล้วก็เจอร้านขายขนมซึ่งมันมีขนมแปลกๆหลายอย่างพี่เขาบอกว่ามันเป็นขนมที่ฮิตอยู่ใน TikTok เราก็เลยซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูนะฮะอ่ะไปดูเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็มีขนมมานี่เลยอ่ะประมาณ20กว่าชนิดนะฮะบางอันพี่นุก็เคยรู้จักแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยเห็นเลยส่วนใหญ่เนี่ยแล้วมันเป็นขนมใหม่ๆแปลกๆเราก็เลยเอามารีวิวนี่อันอย่างอันนี้นี่อันนี้ตอนเด็กๆก็2 บาทตอนนี้ก็ยัง2 บาทอยู่อ่ะเดี๋ยวอยากกินอะไรใครอยากกินอะไรทีละคนแล้วกันอ่ะพี่เติ้ลก่อนมา พี่เติ้ลให้หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
อันนี้คืออะไรก่อน
มันคือเบบี้คริสตัลครับ
อันนี้ เป็นของเล่น
กินได้ไหม
กินไม่ได้
กินไม่ได้โอเคพี่เติ้ลจบ1 ชิ้นละ
จบเลย
ไม่อันเนี้ย
เร็วเกิน
นี่อันเนี้ยมันจะเป็นนี่สองอันมันจะเป็นเบบี้คริสตัลเฮ้ยราคาจำไม่ได้แล้วว่ะแต่ส่วนใหญ่มันจะอันละ5 บาทเนาะ5 บาท10 บาท ประมาณว่าถ้าไปใส่น้ำแล้ว
ใส่เลยดิใส่เลยดิ
มันจะบวมพอง
ใส่เลยดิ
ใหญ่
ใส่
ไอใหญ่อะใหญ่ทะลุโป่งอะ
กูกินเลยได้ไหมกูกินเลยได้ไหม
ไม่
มันจะได้ไปบวมข้างใน
ตัวมันก็บวมแล้วนะตอนนี้ อันนี้นะฮะเป็นอันแรกนะอันที่หนึ่งนะอันนี้เป็นของเล่นมันจะมีทั้งของเล่นแล้วของกินนะ ของเล่นชิ้นที่หนึ่งพี่เติ้ลนะเดี๋ยวพี่เติ้ลไปใส่น้ำมาเอาอันเดียวพอจะได้ดูก่อนหลัง
อันนี้
เดี๋ยวมาดูก่อนหลังนะพี่เติ้ลไป
น้ำครึ่งแก้ว
เอาพี่เติ้ลไป ไม่
อะไรวะ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
วางให้เห็นนี่ไง
ตรงนี้ได้เอาเดี๋ยวจะดูชิ้นต่อไปเลยไง
แต่ทำแล้วก็ทำไปดิ
อันนี้ใส่ไปแล้วทำก็ทำเลยเอา นี่
ก็เคยเล่นอยู่สมัยก่อนนะว่า10 ปี
เดี๋ยวอาจจะต้องทิ้งไว้สัก10
แล้ว
นาทีเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวอันนี้ทิ้งไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยว10 นาทีมาดูกันอันนี้มันก็เริ่มใหญ่แล้วเนี่ยแต่มันอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวชิ้นต่อไปจูเนียร์ไหมให้เลือกชิ้นหนึ่งอยากรีวิวอะไร อยากเล่นอะไร
เอาแบบที่เล่นเท่ๆตอนเด็กๆนะฮะ
เท่เลย
เลือกอันนี้เลยครับนี่
อ๋อ
ใช่
มันเป็นขนม
บุหรี่นั่นเองใช่ครับผมใช่
บุหรี่ นี่นะ ตาแมว
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วนะ
อ๋อสีไม่ใช่สีขาวแล้วนะ มีลายนะเป็นหมากฝรั่งเดี๋ยวลองแกะกินก่อน
เนี่ยเวลากินเมื่อก่อนก็จะมาคาบเท่ๆอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีเด็กดูไม่ดีใช่ใช่ใช่แต่เมื่อก่อนทำอย่างนี้จริงๆเมื่อก่อนทำอย่างเงี้ยแล้วก็ ดูดเท่ๆกันอย่างเงี้ยเมื่อก่อนใช่
เฮ้ยดราม่าหน่อยช่วงนี้จูเนียร์จะโดนด่าในคอมเมนต์บ่อยนะรู้สึกยังไง
ชิวๆเฉยๆครับ
เฉยๆเพราะเราหน้าด้านอยู่แล้วหน้าด้านอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เราต้อง
ถ้าเป็นไงดราม่าคือมีคนคอมเมนต์ด่าเยอะเหลือเกินไม่ชอบไอ้จูเนียร์ <laughs> เฮ้ยจะบอกให้ว่าตอนไอ้บอสอยู่อ่ะไม่มีใครชอบไอ้บอสเลย คือโดนเม้นอย่างจูเนียร์หมดเลยบอกไม่ชอบไอ้บอสแต่พอไอ้บอสออกปุ๊บโอ้โหอยากให้บอสกลับมา เนี่ย เหมือนกันตอนนี้มึงเป็นเหมือนไอ้บอสเลย
เฮ้ยแต่มันมี FC นะ FC ชมก็มีนะชอบเสื้อส้มอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเป็นแม่เขา
เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวชิมรสชาติของบุหรี่ นี่นะฮะ
ไม่ใช่บุหรี่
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 หมากฝรั่ง
มานี่ครับหมากฝรั่งบุหรี่
แล้ว ล็อกกินหมดเลยเหรอเอาไม่ได้ดูอย่างเงี้ยเหรอ
ว่ากินหมดเลยทีเดียว
โอเคจบไปครับชิ้นที่สอง อร่อยหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปครับต่อไปผู้หญิงบ้างน้องออนนี่นะ น้องออนเลือกชิ้นไหน
เอานี้ค่ะ
น้องออนอยากเล่นไอ้นี้
ใช่
ลูกโป่งวิทยาศาสตร์แต่สมัยก่อนนะหน้าตามันจะไม่เป็นอย่างนี้นะ
ใช่
มันหายไปแล้วอันนี้มันก็กลับมาแบบเป็นอย่างนี้คือมีสีสันเดี๋ยวให้ดูหน้าตามันก่อนมันก็จะมีหลอดนี่นะมันเป็นภาษาเกาหลีหรือญี่ปุ่น นี่นะฮะแล้วก็จะมีหลอดแบบนี้มาอัน
ในตอนเด็กๆนี่เล่นเนี่ยพอม้วนเสร็จต้องอมด้วยนะอมแล้วก็
ใช่ต้องอม
คือมันจะถ้าบีบหลอดมันจะออกมาเป็น เฮ้ยไม่เห็นออกอ่ะ คือเขาให้น้อยนะก็ทำหลอดเล็กมาดิ เราจะม้วนอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้เหรอ
อุ้ย อุ้ย
แบบเอาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะใหญ่ๆแบบอันนี้เลย
ตัวไหน
โอเคหลังจากเราบีบมาอย่างนี้แล้วนะฮะมันจะต้องแบบเอาให้มันแน่นๆนิดนึงนะไม่ต้องใช้ปากก็ได้นะ เมื่อกี้พี่เติ้ลอมเปล่า มาดูว่าของใครจะเป็นลูกโป่งอันนี้คือลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะ
อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาใหญ่
ใหญ่เกินเดี๋ยวแตก แล้วก็เอามือนี่เอาอะไรลูก
เฮ้ยแตกว่ะ เฮ้ยเป่าแตกเลยอ่ะนี่นะฮะก็จะเป็นลูกโป่งประมาณนี้ แล้วเล่นยังไงต่อ
ก็แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
ก็แค่เนี้ยแหละค่ะ
แค่นี้เหรอเฮ้ยสนุก
เอามือตีเล่นเอามือตี
นะ
ให้มันลอยเอาตีเล่น
อ๋อตีเล่น
มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ
อะไรเงี้ยใช่ เฮ้ยของน้องออนเหมือนถั่วเลยอะลูก
ถั่วเหรอ
เหมือนถั่วไหมเหมือนถั่วอยู่
นี่นะฮะ
มะม่วง
สลับอันกันไหมสลับอันกันไหม
สลับสลับ
สลับอัน
ติดกัน
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยสนุกสนุกถ้าไม่มีอะไรเล่นก็ไปซื้อมาเล่นได้อันประมาณ5 บาทป่ะคะจำราคาไม่ได้แล้วบางทีก็2 บาท2 บาท 3 บาทโอเคลูกโป่งวิทยาศาสตร์น้องออนตอนนี้ FC เยอะนะแล้วน้องออนก็กำลังจะฝึกงานเสร็จแล้วด้วยเป็นสายฝึกงานนะเดี๋ยวพอน้องออนไม่อยู่จะมีคอมเมนต์ว่าออนไม่อยู่ไม่ดูแล้ว ทุกคน ไม่มีใครอยากดูพี่นุเลยไม่มีใครอยากดูพี่นุเลย
Hello,
พอเหลือฝึกงานอีกกี่วัน
อีกประมาณ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
ใช่
สิ้นเดือนเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเค
ออนออกวันที่3
ถ้าใครคิดถึงน้องออนไปติดตามได้เดี๋ยวฝาก IG ไว้นี่ นี่ IG ตรงนี้นะ น้องออนนี่เป็นเพื่อนกับน้องทรายนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเขาอาจจะกลับมาแจมกันสองคน
แล้ว
โอเค ไปได้แล้วเรา เยอะ ต่อไปครับชิ้นต่อไปพี่นุคุงมาแล้วครับหายไปอีกแล้ว หายไปแป๊บๆพี่นุคุงอยากเอาชิ้นไหน
ไหนวะ ไหนดีวะ เอาแบบที่อยากกินดีกว่า <laughs> นี่เลยครับ
โอ้
ยิ้มยิ้ม
เฮ้ยเคยกินตอนเด็กๆป่ะ
ใช่ แต่ตอนเด็กๆเหมือนมันจะใหญ่กว่านี้นะมันจะมีแบบว่าเขาเรียกช็อกโกแลตแล้วก็เป็นขนมนะ
นี่นะมันก็จะเป็น ราคาเนี่ย2 บาทนะยิ้มยิ้ม แล้วเปิดมามันจะมีเหมือนแท่งขนมปังเนี่ย
ใช่ใช่
อยู่ 5แท่งสมัยก่อนจะมี10ว่ะ
ใช่เยอะเยอะกว่านี้สมัยก่อนอ่ะ
เนาะ 10 แต่ว่าเมื่อก่อนมันก็นี้เนาะ
ก่อนน้ำมันถูกไงอุ้ยมาแล้ว <laughs> จะรู้ไปแล้วนะฮะมันก็จะกินยากนิดนึง เฮ้ยรสชาติเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยเหรอ
เหมือนเดิมเลย
มันจะแกะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ <laughs> คือไม่ทำที่ดึงมาผู้ผลิตทำที่ดึงมาหน่อยนะเหมือนเขาคล้ายๆว่ามันเป็นขนมวินเทจไปแล้วอะ
ใช่วินเทจ
นี่นะแล้วก็จิ้มกับช็อกโกแลตแล้วก็กิน
เหมือนมันจะแข็งกว่าเดิมนะหรือว่าฟันเราไม่ <laughs> หรือว่าฟันเราไม่
ฟันไม่ดีเหมือนตอนเด็กๆแล้วไง
ใช่
เนื้อแต่อร่อยนะ
นะอร่อยอร่อยเหมือนเดิมเลย
อร่อยอร่อย2 บาท
2 บาท
ถามว่าคุ้มราคาไหม2 บาทตอนนี้หาซื้อขนมยากแล้วนะ
ใช่
อันนี้2 บาทยังกินขนมได้อ่ะ
ถือว่าคุ้ม
โอเคครับสำหรับพี่นุคุงก็ยิ้มยิ้มง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไปครับอ้าวสาวแพม
เปิดครับ ยิ้ม
สาวแฮมสาวผ่อน
<laughs> สาวแพม <laughs> อ้าวแพมเลงอะไรไว้
นี่แฮมอยากเป็นคนเท่กินกระดาษได้
นี่ กินกระดาษ
ใช่
นี่ฮะจำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่คือราคาจำไม่ได้แล้วนะนี่นะฮะแกะมาแล้วนะ นี่อ๋อมันจะมีกระดาษ
โอ้ยน่ารัก
อย่างนี้อยู่ข้างในนะฮะเฮ้ยของพี่ทำไมเป็น2 อันวะ
โอ้โหโอ้โห อ่ะกินเลยนะ
ลองกินเลยก็ได้กระดาษข้างในมันจะมีลายแบบนี้ ไอ้ข้างนอกนี่กินไม่ได้นะเดี๋ยวพี่ลองกินข้างในแพมลองกินข้างนอกแล้วก็กินได้ไหนแล้วบอกกัน
นี่
เอาเลยกินกินนี้กินอันนี้กินอันนี้
เนื้อ
เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรกินกันแล้วเหรอไม่มีอะไรกินกันแล้วเหรอ
โอ้
มันกินได้เหรอวะ
มันกินได้แต่มัน
ถ้ากินได้เขาน่าจะทำมาจากอะไร
แป้งมั้งคะ นี่อวดเพื่อนไงเอ้ยกินกระดาษได้เว้ย
ไม่เท่อะ <laughs> เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีรสชาตินะ
ก็
ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะสากๆข้างหลังมันจะเป็นมันๆเลยนะ กูมารีวิวแล้วกูจะว่าเขาหรือเปล่าเนี่ยแต่มันอาจจะความเท่ใช่ไหม
ได้ ใช่มันเพื่อความเท่
นี่นะฮะ อ่ะใครอยากลองก็ลองไปซื้อกินกันดูอ่ะขอบคุณน้องแพมมากครับอ่ะกลับมาที่พี่เติ้ลอีกครั้งของพี่เติ้ลกลับมาเดี๋ยวมาดูนี้ก่อนนี่
ครับ เอ้ยเล่นยังไงก่อนเล่นยังไง
แค่นี้เลย
แค่นี้ เชื่อน้ำ
แช่ให้มันฟูเอาไปเล่นอะไรได้ไหมอ่ะใครมีไอเดียเล่นอะไรได้ไหม
แค่นี้
เอา
ดูดใส่หลอดแล้วเป่าได้ไหม
ใส่แจกันดอกไม้แล้วก็ใช้เป็นดินวิทยาศาสตร์ได้
ฮะ
เนี่ย
เอาดอกไม้มาปัก
ยังไงเราเข้ามานี่เราเข้ามานี่นี่เรารู้ดีอ่ะ
ใช้แทนดินจริงๆได้หรือเราเรียกมันว่าดินวิทยาศาสตร์ได้ครับ
เนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อเพราะมันชุ่มน้ำใช่ไหม
คือพอมันบวมเป็นลูกใหญ่ๆแล้วก็เอาดอกไม้ที่เราตัดมาปักมาอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาไปใส่แจกันก็ได้แล้วเราก็ไม่ต้องใส่น้ำอีก
อ๋อ อันนี้มันใหญ่สุดยัง
ยังครับยังไม่สุด
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงครับ
งั้นเราตั้งไว้รอพี่เติ้ลมาอีกรอบนึง <laughs> อ่ะรอบนี้พี่เติ้ลเอาอะไรครับ
รอบสอง กินหินดีกว่ามีคนกินกระดาษแล้วเราต้องกินหิน
เมื่อกี้กระดาษอันนี้หิน
นี่
ดูซองก่อนเป็นขนมหิน
ช็อกโกสโตน
นี่ฮะเป็นขนมหินหินเลยมาเดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะฮะมาแกะดูขนมหิน
ขนมหิน
คิสโก้ดีโน่ช็อกโก้สโตน ชื่อยาวเลยขนมหวานรสช็อกโกแลตรูปหินมาดูกัน
ขนมหินขนมหินอันนี้ถือว่าเป็นสมัยใหม่แล้วนะ
หินนะครับ
เฮ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้เหมือนหินจริงว่ะนะนี่นะฮะ เหมือนฟันผุแล้วก็ หลุดอะไรอย่างงี้ ไอ้กูโดนแบนเขาด่าเยอะเลยนะ
สี เอ๊ะให้ดูดีๆดิ นี่ครับเหมือนหินเลยนี่ฟังเสียง
มี 3-4 สี
โอ้เสียงก็เหมือนนะ
อ่ะลองกินหินดิ เป็นไง
อร่อยเลยครับ
หินนะฮะเนี่ย
ไม่ใช่หินนี่ <laughs> รูปหินอร่อย
แล้วไปเก็บข้างถนนข้างบ้านมา
ไม่ใช่กินไม่ได้ หินแต่งต้นไม้อะอย่างเงี้ย
ก็เป็นลูกอมช็อกโกแลตแหละแต่เขาทำแบบเป็นรูปหินมันจะคล้ายๆ
ใช่
M&M
เออ คล้ายๆ M&M
เขามันจะเหมือน M&M มาแหละแต่ว่าไอ้เครื่องพิมพ์เขาอะที่ทำให้เป็นกลมมันเสียแล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้แหละ
เขาก็เลย
เขาก็เลยขายเป็น
อ๋อ
ขนมหินแทน
ที่มาที่ไป
เครื่องไม่ได้ไม่ต้องทิ้งไง
อืม
โอเคขนมหินผ่านไปครับมาอีกรอบครับน้องรักของพี่เติ้ล
ให้ผมเลือกนะครับผมจะเลือกอันนี้ครับผม
ไอ้ขนมอะไรครับ
นี่ มันคือไม้ครับผม
อ๋อนี่ขนมไม้
ใช่มันเอาไว้แคะฟันเล่นเอ้ยไม่ใช่
เนี่ยคนเขาต้องเกลียดมึง ลองแกะดู
ใช่ครับลองแกะ
นี่เป็นขนมไม้
ใช่เพื่อนชอบมาแกล้งกันเฮ้ยนั่งกินไม้อยู่นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยได้มันเป็นขนมใช่
หรอ เพื่อนมึงเล่นอย่างนั้นเหรอเพื่อนมึงเล่นอย่างนั้นเหรอ
ใช่เอามา
ลองอันนี้เหมือนไม้เลยนะ ลองกินนะ
ลองแบบ
กูนึกถึงหมีแพนด้าเลยอ่ะ
อื
กินไม้ไผ่อ่ะ
รสชาติเหมือนเดิม
ติดฟันเลยว่ะ
<laughs> กินมันติดเผือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินเหงือกติดเหงือกติดน้ำฟัน
ติดฟันไหม
นี่ใครเล่นกับกูเนี่ย
อะไรวะ
มันกินมันกินเปลือกตรงไหนเนี่ยมันกินน้ำกินน้ำหมาอยู่
กินแตง อะไร คิดว่าเหมือนเราเคี้ยวไม้อะไรเงี้ยไปแกล้งเพื่อนแกล้งอะไรกันเนี้ยครับ
แกล้งยังไงวะลองดิลองดิ
ก็แบบเงี้ยเฮ้ยกูมีอะไรมาให้กินว่ะเงี้ยอะไรเงี้ย
เฮ้ยอะไรวะจูเนียร์จูเนียร์
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
กินอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะกินอะไรวะจูเนียร์
เฮ้ย เราแทะไม้เล่นกันอยู่นี่เอาแทะเปล่าแทะเปล่านี่
เฮ้ย มันกินได้จริงๆเหรอวะ
กินได้จริงๆสิ
ไหน
เอาแค่ฟันได้ด้วยนี่ไม่ต้องใช้เลยไม้จิ้มฟันน่ะ
นี่เหรอวะเฮ้ยนี่มันเป็นไม้แล้วจะกินได้ยังไงจูเนียร์
แทะไงแทะเอาแทะแทะแทะเอาเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนมึงสองคนกูขอเลิกคบเฮ้ยเพื่อนมึงสองคนกูขอเลิกคบ
กูไปดีกว่า
อ้าวอันนี้อยากกินเข้ามาแล้วเอาไปแล้ว อ้าวโอเคขนมไม้ครับ
ครับ
เนี่ยพูดมากอ่ะโอเคไป
หวานหวานครับ
เดี๋ยวรอดูชิ้นต่อไปน้องออน
จ้า
สาวออนครับ
สาวออน
ร้องเพลงได้เปล่า
ไม่ได้
เต้นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำอะไรได้บ้าง น่ารักได้อย่างเดียวนี่ น้องออนนี่คือมาช่วยในตำแหน่งคิดคอนเทนต์เวลาจะไปจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปประจวบอย่างเดียว ไป
อยากจะไปแต่ประจวบเป็นอะไรไม่รู้
อยากจะไปแต่ประจวบก็ไม่ได้ไปสักทีนะแต่เวลาฝึกงานมันน้อยไงแค่2 เดือนอ่ะน้องออนเลือก1ชิ้น
ออนเอาอันนี้ กลม
อันนี้เป็นลูกอมอะไรเอ่ย ข้างหน้าเหมือนหนังสือการ์ตูนอะ
มันอร่อยนะพี่
โอคาชิเคยกินเหรอเราเคยกินใช่ปะ
เคยกินค่ะอร่อย
อ๋อเป็นลูกอมเม็ดเล็กๆข้างในอีกทีนึงสีม่วงเดี๋ยวลองดูนะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ
ใช่
นี่ฮะ อาจจะโดนความร้อนโดนอะไรบ้างพอพี่นุเก็บไว้ในรถไง
อืม
ยืดเลย <laughs> ยืด เปรี้ยวนะ
อืม แต่ข้างในมันจะเป็นรสหวานนะพี่
แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงรสหวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราต้องอมไปก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอมตอนขับรถได้นะ ตอนง่วงๆอะไรเงี้ย มันจะเปรี้ยวๆทำไมเขาทำหน้าตาอะไรกันอย่างนี้วะเนี่ยในซองเนี่ย
จีจ๊าดไงแบบยี่เปรี้ยวจังเลยอย่างเงี้ย่
ใช
ลูกอมรสเปรี้ยวกลิ่นองุ่นเฮ้ยเออว่ะเปรี้ยวหมดแล้วเริ่มหวาน
อร่อย
อันนี้ถุงละกี่บาทจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วพี่กินตั้งแต่ตอนเด็กอ่ะ
เอาราคาไม่บอกแล้วกันเราจำไม่ได้นี่ครับโอเคขอบคุณน้องออนครับอ่ะชิ้นต่อไปครับตาใครพี่นุกงเหรอ
กินลูกอมเปรี้ยวไปเลยครับ
นี่ กำลังอมลูกอมเลยนะฮะเลือกเลยพี่นุกงหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น
อันนี้ครับมาร์กหน้าอย่างดีเลย
ที่มาร์กหน้าเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ไอศกรีม
อันนี้เป็นไอศครีมกลิ่นองุ่นตา
อ่า
สยามไบท์มันเหมือนที่มาร์กหน้า
ใช่ใช่มาร์กหมดเลย
มาร์กหน้าของใครมาร์กหน้าใคร
ก็ทั่วไปคนทั่วไปมาร์กได้หมด
ไปเห็นที่ไหนมา
เห็นตามร้านเนี่ยเซเว่นก็มีคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆเฉย
อ๋อ ยังไม่หลุด
เก็บ
เตรียมตัวมาดีตลอด
ๆมีที่ฉีกให้นะแต่ฉีกยากนิดนึง
อ๋อ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแท่ง ไอติมเป็นรสองุ่น5 บาทอันนี้ติดราคาไว้เลยนะครับ5 บาท
อืม
นี่ครับผมรสชาติเหมือนไอติมเปล่าลองกินนะ
มันมีน้ำตาลด้วยเนาะ
มันเป็นเยลลี่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนเยลลี่ธรรมดาแต่มีน้ำตาล โรยนะครับ
เหมือนเยลลี่ธรรมดาแต่ทำเป็นทรงไอติม
เฮ้ยเผื่อมีไม้ฟรีนะเราต้องกินแล้วเราดูปลายมัน
มีเหรอวะ
เคยกินไอติมแล้วมีไม้ฟรี
นานแล้วนะ หลายปีแล้วนะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยอันนี้เป็นเยลลี่
โอเค5 บาทคุ้มไม่คุ้มใครเคยกินคอมเมนต์มา
นะครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนพิธีกรเป็นพี่เติ้ลหน่อยนะฮะ
ครับเพราะพี่นูนน้ำตาลเริ่มขึ้นแล้วกินเยอะขึ้นนะ
<laughs> แต่พี่เติ้ลเนี่ยขาดน้ำตาล
<coughs> มา
น้องแพมนะครับ
พร้อมแพ มมาครับ
แพมอยากกินนี่
อะไรครับ
ลูกโป่งกินได้
ลูกโป่งกินได้
เฮ้ย
เฮ้ยแก
ยังไงดี
คือไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อันนี้จะเป็นรสส้วม
อ๋อโอเค
ส้วมกับสตรอเบอรี่
พี่เติ้ลคุ้นดีนะรสส้วมเนี่ย
อืม
เฮ้ย
นี่พี่เติ้ลนะคนก่อน
คนครับ ให้คนก่อนครับ
อุ้ยเป็นเยลลี่
เฮ้ย
เหรอ
แล้วไงต่อ
มันต้องเป่าเปล่าพี่เติ้ลเป่า ขึ้นไหม มันก็นั่นแหละก็ขึ้นแล้วป่ะ
ฮะ แค่นี้เหรอ
เอาลองเป่าดิลองเป่า
เออ
ไม่มันให้คนด้วยเหรอ
ใช
ใช่
่
ใช้หลอดคนให้ทั่วแล้วก็เป่า
แล้วมันเป็น
คนเยอะๆกว่านี้นี่เป่าแล้วมันก็จะเป็นนี่โป่ง
พี่นุกคุงเคยเล่นป่ะ
เคยเห็นเขาเล่นเนี่ยมันจะเป็นโป่งขึ้นมาแบบนี้ลูกใหญ่ๆ
อ๋อโป่งที่ออกขึ้นมาจากตรงนั้นแหละคล้ายๆโป่งวิทยาศาสตร์แหละแต่ไม่ถ้วย พี่เติ้ลกำลังคนอยู่นะฮะ แพมก็คน
คนให้มัน
แพมเคยเล่นไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
ขึ้นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ของแพมไม่ต้องคนเยอะดิลองไม่คนเยอะมันขึ้นไหม นี่ไงขึ้นแล้วป่ะ ไม่แล้วมันกินได้ไหมกินได้ไหม
ดูดแทนได้ไหม
ดูดเอาลองดูดแทนดิ มันเป็นยังไง
มันมีหลอดมึงลองกินไหม
เอาใครเคยเล่นลองคอมเมนต์มาหน่อย
เออ
เหมือน คนแก่เล่นไม่เป็น
อย่างนี้เหรอเล่นกันอย่างนี้เหรอวะใช่เหรอ ไม่ได้
พี่ตัว
เหมือนอยู่นะ
เสพ
นี่เหมือนอยู่นะ
เหมือนเสพ
อันนั้นก็คนอยู่นะสรุปเล่นได้ไหมเนี่ยเฮ้ยขึ้นนะมันก็ขึ้นแค่นี้แหละ มันก็ขึ้นมีฟองปุ๊บเอ้ยสนุกไหม
เฮ้ยสนุกว่ะ
<laughs> กินรสชาติเป็นยังไงขอบอกถามรสชาติหน่อย
มึงเคยกินดีโด้ไหม ไอ้ดีโด้หลอดเป็นเยลลี่อะแต่เป็นของเหลว
ดีโด
อ๋อ
โอเคครับชิ้นนี้ขอบคุณน้องแพมครับผม
ค่ะ
เลือกได้ดีมากเลยครับ
คนต่อไปนะฮะ
ครับ
น้องอีคิวนะฮะเพิ่งมาครับผม
มาสาย
มาสายเป็นคนยังไงคนมาสายเนี่ย ถึงกับพูดไม่ออกเลยเหรอ
พูดไม่ออก
อยากลองโดนัทอ่ะพี่เติ้ลเนี่ย
โดนัท นี่ DIY ครับ DIY
เดี๋ยวไว
โดนัทเป็นช็อกโกแลตคุกกี้
นี่
ซองมันก็จะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะแต่ก็ไม่รู้ข้างในมันจะเป็นโดนัทยังไงเหมือนกัน
โอเค
ชวง เฮ้ย
เหมือนคุกกี้นะ
มันให้ทำเองว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
มันให้ทำเอง
ก็มันชื่อโดนัท DIY ไง
นี่ไงนี่ไง บับก็ให้
อ๋อแล้วมีโดนัทมาให้
ครับ นี่แล้วก็
แล้วก็มีพวก
ท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง
นี่หน่อยช็อกโกแลต
บีบเข้าไปครับ
แล้วแต่ว่าใครจะแต่งให้มันหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ใช่อ๋อมันถึงเป็นโดนัท DIY
DIY ท็อปปิ้งเลย
อ่า
เอ้ยดูน่ากินขึ้นมาทันที เป็นไงพี่เติ้ล
ไอเหมือนไอ้ไม้ที่ตอนแรกพี่นุ๊กกินอ่ะ
เหรอ
น่าจะเหมือนกัน แต่เพิ่มมามีท็อปปิ้งนี่
อันนี้ ใส่ท็อปปิ้งเลยใส่ท็อปปิ้ง นี่
ครับ หวานครับ
หวาน
อร่อย
หวานกันเลย
อร่อยป่ะพี่เติ้ล
อร่อยอร่อย
อร่อยครับอร่อย
อร่อยอยู่
โอเคเป็นโดนัท DIY นะฮะกล่องประมาณนี้
ครับ
ครับ
ชิ้นต่อไปนะฮะ
มาครับ
คู่หูคาราโอเกะ
ไปกันได้ไงถ้ามันไม่มีคนพูดอะเนาะ
ไม่กูอะไปมึงสองคนไม่สนใจกูเลย
ยัง
เอายังเอาเลย
เฮ้ยมึงตัดบทเก่งว่ะ
เอาเลยนะ อย่านอกเรื่องมากนะโอเคครับพี่นุคุงชิ้นไหนดี
พี่คุงเห็นพี่เติ้ลกินบ่อยแล้วฟันเหลืองนี่ไง
เฮ้ยเอา
ไหนฟันเหลืองจริงเปล่าดูดิ
จริงจริงจริง
ไม่เหลืองหรอก
ห่างด้วย
เขาเป็นที่นิยม
อันไหนครับผม
อุนจิ
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อ โอเคนี่ขนมอุนจิ
ครับ
อุนจินะฮะหรือว่าขี้นั่นเอง
ครับ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยมีสามสีนะ
ลองแกะมาดูแกะมาดู พี่เติ้ลแกะมาแล้วครับผม
สีเหลืองนี่จะเป็นมะม่วง
สีเหลืองเป็นมะม่วง
สี
สีเหลืองคือกินมะม่วงเยอะ
มะม่วงอันนี้สตรอเบอรี่ นี่โคลา
ขนมอุนจิ โอเค
ดังนั้นครับเอาจริงๆมันก็เหมือนอยู่นะขี้อ่ะ ขี้แบบขี้เด็กหรือว่าขี้อะไรเงี้ยครับ
เฮ้ยน่ากินนะ พี่เติ้ลกินขี้ดูหน่อยครับ
พี่เติ้ลกินอะไรสีเหลืองเหรอ
มะม่วง
เดี๋ยวพี่นุ๊กคงกินอันนี้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นสีใกล้ๆเคียงกับของจริงหน่อย
โคลา เฮ้ยอันนี้มะม่วงมะม่วงเลยว่ะ เฮ้ยมะม่วงอร่อย
รสชาติเหรอ
เออมันจะเป็นรสชาติเหมือนโคลาเลย
เหมือนมึงกินมะ ไอ้นี่มะม่วงเลยเฮ้ย
ใช่มันจะเหมือนเยลลี่แต่เหนียวเหนียวหนึบ เหนียวหนึบ
เฮ้ยลองกินมะม่วงลองกินมะม่วง
รสชาติเหมือนมะม่วงเลยว่ะ
เออเฮ้ยอันนี้เหมือนมะม่วงจริงจริง
ตื่นดูมึงตื่นเต้นนะเต้
เฮ้ยกูตื่นเต้นดิ
เฮ้ย กินสตรอเบอรี่ดีกว่าเนี่ยมันจะเหนียวเหมือนหมากฝรั่งเนี่ย ก็คือให้เห็นเลยนะว่ามันเป็นหมากฝรั่ง
เฮ้ยแต่สตรอเบอรี่ไม่เท่าไหร่เฮ้ยแต่กูชอบมะม่วงว่ะ
ต้องเตือนเด็กๆนะครับอย่าเอาไปเล่นใส่หัวเพื่อนอย่างนี้นะ มันจะติดผมนะครับเนี่ยสามารถติดได้เอาไว้กิน ถือว่าผ่านแต่ได้เห็นสีเหลืองเนี่ยอยู่ในห้องนะอันนั้นกินไม่ได้นะอันนั้นของจริงนะครับต้องของปลอมแบบนี้นะครับถึงจะกินได้
ขึ้นคำเตือนหน่อยอย่าไปกินอุนจิที่อยู่ในชักโครก
เตือน ใช่ครับอันนั้นเตือนเลยเตือนเลย
นะ ใครกินวะ
มะม่วง เฮ้ย
เฮ้ยเขาเชื่อแล้ว
เฮ้ยมะม่วง
มาดูรีวิวขนมชิ้นต่อไปกันดีกว่าว่า
ครับ
น้องจูเนียร์เนี่ยคู่หูใหม่ของพี่เติ้ลเนี่ยจะชอบอะไรครับผมนี่เดี๋ยวนี้เขาคุยกันดึกนะสองคนเนี้ยคุยกันตี 2ตี 3ถึงตี 4นะฮะจริงไหมจูเนียร์ คุยเรื่องอะไร
สาวดิ
เอ้ยไม่ได้ถามมึงไม่ได้ถามมึงคุยเรื่องอะไร
ทักมาหากูอะ
เรื่องงานเรื่องงาน
อ๋อเรื่องงานเหรอ
เรื่องงานใช่ใช่
โกหกเฮ้ย
ไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกเรื่องงาน
แล้วแคปหน้าจอไว้ทำไมถอดเสื้ออะไรกัน
อ่ะอ๋อเป็นหลักฐานเฉยๆว่าคุยจริงๆ
อ่ะขึ้นอินเสิร์ตรูปหน่อยนะฮะ อ่ะเรื่องหนึ่งชิ้นครับอันนี้คืออะไรครับ
มันคือยางลบกินได้แต่จะให้เกริ่นก่อนก็คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นพวกยางลบเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยแหละแล้วมันมีกลิ่นหอมด้วยแล้วมันมักจะหายตลอดเพราะเพื่อนเอาไปกิน
ใช่เหรอ อ่ะ เนี่ยนะเนี่ยนะมันใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่มันต้องใช่ดิครับ
มันใช่ยางลบกินได้เหรอ
ใช่ใช่มันจะเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยแล้วเอามาลบอย่างเงี้ย
พีเติ้ลใช่ไหมดูดิ
จริงๆอ่ะมันใส่นิ้ว
ถอดแล้วก็เสียบ
ใส่มือ
ใส่นิ้ว
เอาเหรอเฮ้ยแต่มันเหมือนยางลบกินได้เอ้ยยางลบเลยเออ
เอา ไม่ใช่เหรอที่มึงพูดมานี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มันมียางลบแบบนี้จริงๆมันมี
เอาเหรอแต่เนี้ยไม่ใช่ที่มึงพูดมา
จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อใส่นิ้วอย่างนี้พี่เติ้ล
อืม
ใส่นิ้ว
นี่
ผีฟ้าเอ้ยพวกเราเอ็นลำ
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> อ่ะไหนลองแลกกันดูดแลกกันดูด
เฮ้ยไม่ได้หรอก
เฮ้ย
อร่อยไหม
เขาใส่นิ้วเขาไม่ได้ยังรูปนะใส่นิ้ว
แต่มันเหมือนยางลบไงพี่ที่เป็นชั้นๆน่ะเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น
เออ อ่ะยังเถียงอยู่นะยังเอาให้ได้นะเอายังลบมาให้ได้นะ
insert ให้ดูก่อน
รสชาติเป็นไง
หวานอย่างเดียวเลย
หวานอย่างเดียว
ก็คือมันใส่นิ้วอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
เฮ้ยเท่นะบางที มันเท่นะมีความเท่ป่ะ ไม่ขออันนี้ต่อกันเลยไหนไหนเล็บมันมาละนี่มันเป็นแว่นสองคนเลยอะใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วย
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
อันนี้ก็เป็นขนมอีกอันหนึ่ง
โอ้ยชัดดีจังเลยอ่ะชัดเจ๋วเลยมองเห็นไปไกลนู่นเลยอ่ะเออ
<laughs> อ่ะดูหน่อยมันเป็นขนมอะไร
ผมคิดว่าข้างในน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ นี่เฮ้ยมันเป็นลูกอมพี่
เป็นไงเป็นไง
อันนี้เป่าได้มันจะมีเสียง ผมเคยเล่นตอนเด็กอยู่
เดี๋ยว มึงมั่นใจเปล่า
มั่นใจครับเดี๋ยวเป่าให้ดู
เมื่อกี้ยังลบมึงทีแล้วนะ
เดี๋ยวเป่าให้ดูเดี๋ยวเป่าให้ดู
อ่ะ
เนี่ยบอกแล้วมันเป่าได้
โอ้
อ๋อจำได้แล้วมันจะเป็นลักษณะไอ้ลูกอมเรียงๆมึงก็ฟังกูพูดก่อนสิ เอ้ย มันเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆเมนทอสอ่ะเป็น
อ่า
ซองยาวๆแบบนั้นเลย
จะเอาที่มันเป็นยาวๆ
เคยกินอยู่
รสชาติเป็นไง
รสชาติทำไมก่อนมันจะเย็นๆแต่นี่มันเหมือนเราอมน้ำตาลเล่นครับ
กูรู้แล้วทำไมมันชอบเป่า
แต่คำเตือนไว้นะฮะถ้าเด็กๆจะเล่นอย่างเงี้ยระวังมันจะติดคอเวลาสูดเข้าไปก็ติดคอแล้วเสียงเป็นนกหวีดอะไรเงี้ยไม่เอานะ
<laughs> เอ้ยโอเคครับขอบคุณจูเนียร์พี่เติ้ลครับผม
อันนี้บทนี้กูไม่มีพูดเลยใช่ไหม
ครับ
แม่งพูดคนเดียวหมดเลยใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเลยนิดนึง
อะไรอีกอะ
เอ้ามันแถมว่ะ
เจลล้างมือ
เอาไว้ให้คนอื่นรีวิวบ้างมึงพูดมากไปนะ